สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องอีสานบ้านนานะครับมื้อนี้ผมจะพามาเฮ็ดก้อยข้าวปุ้นนะครับหรือว่าซั้วข้าวปุ้นนั่นเองนะครับ แต่ละพื้นที่เพิ่นก็จะเอิ้นบ่คือกันนะครับแต่ว่าบ้านผมนี่จะเอิ้นว่าซั้วข้าวปุ้นนะครับส่วนมากนะครับเนาะวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบก็จะมีข้าวปุ้นนะครับหลักๆหรือว่าขนมจีนนะครับ ปลาทูครับปลาทูที่ต้มใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อยแล้วก็ใส่พวกกระชายใส่หัวหอมนะครับ แล้วก็ต้นหอมครับหั่นแล้วนะครับแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็จะมีมะนาวนำนะครับโอเคเดี๋ยวลงมือทำกันเลยนะครับเนาะแต่ก่อนสิลงมือทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมนำนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเนาะไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับ อันดับแรก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลาแดกนะครับผมต้มใส่กะปินิดหน่อยนะครับเอาลงใส่เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับคนใดที่มักน้ำ หลายๆหรือว่าน้ำแบบว่าขลุกขลิกแหน่ก็ใส่หลายๆแหน่นะครับหรือว่าใส่แล้วแต่ปริมาณคนมักนำเนาะครับเนาะ โอเคผมสิใส่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนาะครับเนาะ เอาปลาทูนะครับ ที่เราต้มแล้วนะครับเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลย ครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยครับเพราะว่าปลาทูนี่ใส่เพื่อหยังก็คือใส่ว่าให้มันมันนะครับ ให้มันมีรสชาติออกมันๆเป็นหลักนะครับ รู้สึกว่าน้ำสิน้อยไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่อีก โอเค หลังจากนั้นเราก็มาใส่เครื่องเลยครับก็จะมีพริกผงนะครับเนาะ หรือว่าพริกป่นนั่นเองนะครับเนาะใส่ลงไปเลยครับผมสิบ่กินเผ็ดนะครับผมก็สิใส่น้อยเดียว ผู้ใดกินเผ็ดได้ก็ใส่หลายๆนะครับ ผงนัวนะครับหรือว่า ชูรสนั่นเองนะครับใส่เข้าไปเลย ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย อันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วที่คั่วแล้วนะครับตำ ใส่หลายก็ได้แล้วแต่มักนะครับ อันนี้ใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อย นะครับแต่ว่าอันนี้ก็มี น้ำปลาแดกแล้วอาจจะใส่บ่หลายนะครับต้องลองชิมรสชาติเบิ่งก่อน นะ หลังจากนั้นก็คนวัตถุดิบทุกอย่างให้เข้ากันก่อนเนาะครับเนาะ ชิมมึง รู้สึกว่า นัวแก่ไปนิดนึง เพิ่มรสชาติด้วยมะนาวนิดหน่อยนะครับ โอเค ให้มันออกรสหอมๆมะนาวนะครับ เราก็จะได้น้ำ แบบนี้นะครับ มันจะออกมันๆหอมมะนาวนิดหน่อย เดี๋ยวขอเพิ่มมะนาวอีกนิดหน่อย ใส่มะนาวเพิ่มนิดนึงครับ รู้สึกว่ามัน มากินเปรี้ยวนิดหน่อยครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นใส่หอมลงไปเลยครับ อันนี้หอม ใส่เลย ทุกอย่างโรยลงไปครับ ผมสิใส่พริกสดนำนะครับที่หั่นแล้ว ใส่ไปเลย อยากจังใดก็ใส่จังสั่นนะครับ โอเค ครับ ก็จะได้เป็นน้ำ ลักษณะแบบนี้นะครับคล้ายๆสั่วไก่หรือว่าสั่ว หยังล่ะ สั่วเนื้อไก่นั่นแหละเนาะ ครับหลังจากนั้นนะครับ ใส่นมจีนเลยครับ มันสิได้กลิ่นกระชายนำนะครับกับหอมเนาะคล้ายๆ รสชาติมันสิออกคล้ายๆเอิ้นว่าน้ำยาป่า คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ คนเลย ว้าว รู้สึกว่าน้ำมันสิน้อยไปอยู่นะครับเพราะว่า เห็นบอกว่าเวลาใส่เส้นเข้าไปแล้วมันก็เส้นมันสิดูดน้ำไปเบิดเนาะ เราก็จะใส่เข้าไปอีกนิดนึง ใส่น้ำเข้าไปอีกครับ ไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อครับเด้อ พริก บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าปากคนเรารับรสบ่คือกัน หรือว่าลิ้นนั่นล่ะ นะครับ โอ้ ซิม แซ่บ พอดีเลยครับ บ่ต้องปรุงเพิ่ม แซ่บ รับรอง สูตรนี้ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ บ่ยาก โอเค แล้วก็เทเลยครับ จะเป็นเข้มข้นแฮงครับ เพราะว่าใส่ปลาทูสองตัว ครับ แซ่บ ไปกินกันเลยครับ ครับ มากินกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนี่ ถาดบักใหญ่หนึ่ง บ่ฮู้ว่าสิกินเบิดบ่เนาะ ขออนุญาตใช้มือเด้อครับเด้อ มื้อนี้ บ่นั้นมันบ่มีอรรถรสในการกินเนาะ แต่ว่าก่อนสิใช้มือนี่คือว่าผมทำความสะอาดเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเชื้อโรคหลายนะครับเนาะ เดี๋ยวลงมือกันเลยครับ แซ่บ แล้วก็หอมกระชายขึ้นจมูกเลยครับ มันปลาทูนะครับ ตำใส่สองตัวเลยนั่น สิได้กลิ่นบักนาวน้อยหนึ่งนะครับ กินคำใหญ่บ่ได้ บักพริก ถืกบักพริก เส้นมันเริ่ม มันละเอียดเกินไปครับ มันเลยยุบยาก เผ็ด เดี๋ยวผมไปเอาช้อนแป๊บนึงนะครับเด้อ รู้สึกว่ามันยุบยากละ ได้ช้อนมาแล้วครับ แต่ก็ใกล้อิ่มแล้ว ตักเอาเลย ผักก็หวานหวาน อิ่มแล้วครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็ได้ครับเนาะ อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับ กดแจ้งเตือนให้ผมนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ